หลุดคลิปเสียงเบิร์ดด่ากติกสุดจี๊ดหลังถามทำไมไม่ดูแลแตงโม ฟังคำตอบปุ๊บเบิร์ดถึงกับเดือดปั๊บเลยทีเดียวค่ะ จากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวอย่างแตงโมนิดาที่ยืดเยื้อมานานเกือบ 4 เดือนแล้วแม้จะมีพิธีฌาปนกิจไปแล้วแต่หลักฐานเกี่ยวกับคดีก็ยังมีออกมาเรื่อยๆโดยเฉพาะที่ล่าสุดพบว่ามือถือของแตงโมไปตกอยู่ในมือของบังแจ็คโดยที่คุณแม่พนิดาหรือคุณแม่ของแตงโมเป็นคนส่งมือถือไปให้บังแจ็คเองล่าสุดเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2565 ทาง Facebook ของ Happy Melon Official ซึ่งเป็นเพจของแตงโมที่ตอนนี้นายราชาไฮเดอร์หรือบังแจ็คตั้งข้อมูลโพสต์เอาไว้มีการลงคลิปที่มีคนแชร์มากกว่า 6,000 ครั้งเป็นเรื่องที่อาจจะพาดพิงถึงบุคคลที่ 3 คือบังแจ็คเบิร์ดและกติกอิสรินอดีตผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมในคลิปมีเสียงบังแจ็คที่อ้างว่าคุยกับเบิร์ดแฟนของแตงโมเล่าถึงเหตุการณ์ที่คุยกับกติกหลังเกิดเหตุว่าเบิร์ดคุยกับกติกครั้งสุดท้ายคือวันที่เจอร่างแตงโมความรู้สึกในตอนนั้นคือทำไมกติกไม่ดูแลแตงโมพร้อมกับถามไปตรงๆซึ่งกติกตอบว่าฉันไม่รู้จะดูแลมันยังไงมันไม่ใช่เด็ก 2-3 ขวบนะฉันก็อยากนั่งสวยๆนั่งตากลมของฉันสิพอเจอกติกตอบแบบนี้ทำให้เบิร์ดไม่ยอมคุยกับกติกอีกคำนี้มันทำให้จี๊ดจริงๆจากนั้นบังแจ็คก็แสดงความคิดเห็นว่าพูดแบบนี้ไม่ได้จากนั้นเสียงคล้ายเบิร์ดก็พูดออกมาอีกว่ามันไม่เกี่ยวกับ 2-3 ขวบมันเกี่ยวกับว่ากติกดูแลเพื่อนยังไงไม่จำเป็นต้องดูแล 24 ชั่วโมงอีกอย่างคือเป็นผู้จัดการด้วยพอถามว่าตกไปตอนไหนกติกก็บอกว่าไม่รู้เราไม่ได้มองตลอดหลังจากที่หลายคนฟังคลิปจบก็ต่างโพสต์เป็นคลิปเสียงเดียวกันว่าฟังจากน้ำเสียงที่คล้ายเบิร์ดนั้นคงเต็มไปด้วยความคับแค้นใจที่แฟนสาวเสียชีวิตแบบไม่ควรเสียแล้วทุกวันนี้สาเหตุการตายก็ยังคงคาใจอยู่ดีทางเรามีคลิปเสียงมาให้คุณผู้ชมฟังกันด้วยนะคะไปฟังกันเลยค่ะ
มึงไม่ดูแลแฟนกูแค่นั้นแหละ เพราะผมคุยกับกระติกครั้งสุดท้ายคือวันที่เจอร่างน้องโม ผมถามว่าทำไมกระติกไม่ดูแลโม มันบอกว่าเธอฉันจะดูแลมันยังไง มันไม่ใช่เด็ก2-3 ขวบนะ ฉันก็อยากจะนั่งสวยนั่งตากลมของฉันสิ คำนี้ทำให้ผมไม่คุยกับมันอีกเลยอะ
คำนี้มันพูดไม่ได้ พูดได้ไงอ่ะ
มัน คือเด็ก2-3 ขวบ อะไรมันไม่เกี่ยวว่าเด็ก2-3 ขวบเว้ยมันเกี่ยวว่ามึงดูแลเพื่อนมึงยังไงมึงดูแลเพื่อนมึงดีหรือเปล่ามันไม่เกี่ยวเลยว่าเด็ก2-3 ขวบจะต้องมานั่งดูมันตลอด24 ชั่วโมงจะต้องมานั่งดูมันตลอด คือมันไม่ใช่อีกอย่างมึงเป็นผู้จัดการไอ้เหี้ย
อือหือ
นั่นแหละพี่
อืม
ผม
ใครพูดคำนี้นะ กระติก
กติกพูดว่าแบบ เราจะไปดูมันตลอด24 ชั่วโมงได้ยังไงมันไม่ใช่เด็ก2-3 ขวบอะ คือคำนี้มันทำให้ผมแบบจี๊ดเหมือนกันแบบผมถามว่าแล้วโมตกไปตอนไหนบอก มันตกไปตอนไหนไม่รู้เราไม่ได้ไปมองมันตลอดเวลานะเว้ยเบิร์ดอะไรอย่างเงี้ย
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมหลังจากที่ฟังคลิปเสียงไปแล้วว่าเสียงคุณเบิร์ดจริงหรือเปล่าที่คุยกับบังแจ็คยังไงนะคะทางมาดามเม้าท์เนี่ยก็ยังจะติดตามข่าวสารของคดีของแตงโมกันอย่างแน่นอนว่าเรื่องราวนี้จะเป็นยังไงและคุณแตงโมเนี่ยจะได้รับความยุติธรรมกลับคืนมาหรือเปล่ายังไงทางมาดามเม้าท์นะคะก็จะติดตามข่าวสารมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอย่างแน่นอนค่ะ